สดชื่นเต็มคำหวานฉ่ำลายำใจครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาสองแล้วก็ยกไปหนึ่งนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหน้าช่องยังมาขนาดนี้ครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับที่วางไว้ให้นะครับแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดครับก็ต้องบอกว่ามาครบเต็มระบบเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่นักทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านอิปสวิชทาวน์ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านเชลซีครับอิปสวิชทาวน์ครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะได้แค่หนึ่งเกมครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเลยก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าไม่เดียวซะเลยครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกไปแพ้กันด้านอาร์เซนอลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างด้านเชลซีครับผลงานห้าเกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามเกมแพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านแพ้กับฟูแล่มมาสองประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างเชลซีได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเชลซีช่วงนี้ครับถือว่าฟอร์มดีครับแล้ววันนี้ครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับผมมองว่าเชลซีครับวันนี้ดูเหนือกว่าด้านอิปสวิชทาวน์แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้ววันนี้ครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วครับเรื่อง head to head ครับและขุมนักเตะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเชลซีดูเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้ได้เชลซีครับเป็นต่อแค่หนึ่งช่วงตัวไหลไปหนึ่งช่วงตัวปอปานะครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ head to head ที่เจอมาแบบนี้ครับผมยังเชื่อว่าเชลซีวันนี้ครับมีให้แน่นหนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เชลซีได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านแอสตันวิลล่าครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านไบรตันครับแอสตันวิลล่าครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้สามเกมครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกแพ้ทางด้านนิวคาสเซิลมาถึงสามประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างไบรตันครับผลงานห้าเกมล่าสุดยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปถึงสามเกมแล้วก็เสมอสองเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าบอลคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับเจอมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นฝั่งด้านไบรตันครับเปิดบ้านชนะไปได้แล้ววันนี้ครับอย่างที่บอกครับว่าแอสตันวิลล่าครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าและเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับดูเรื่องกำแพงที่เปิดมาวันนี้ครับให้ทางด้านแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านครับเป็นต่อแค่ปอปาแล้วก็ไหลลงมาเสมอตัวครับถ้ามองจากกระแสแล้วครับผมเชื่อว่าแอสตันวิลล่าวันนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าได้เลยคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านแมนยูครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านนิวคาสเซิลครับแมนยูครับผลงานห้าเกมล่าสุดครับเก็บชัยชนะไปได้สองเกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสามเกมเลยก็ฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าไม่ดีซะเลยครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับด้านวูฟตันมาถึงสองประตูต่อศูนย์เลย ส่วนหน้าทีมเยือนนิวคาสเซิลครับผลงาน ห้า เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม เกมครับเสมอไป หนึ่ง หลุดแพ้ไป หนึ่ง ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่ามาถึง สาม ประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ครับนิวคาสเซิลครับอาจจะรับบทมาเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องฟอร์มนะครับผมมองว่านิวคาสเซิลครับวันนี้ดูเหนือกว่าแมนยูแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าหลังๆครับแมนยูเนี่ยเสียประตูง่ายมากครับสามเกมหลังสุดก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับและที่สำคัญครับสามเกมล่าสุดครับทำประตูไม่ได้เลยนะครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับ แล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดแพงด้านนิวคาสเซิลครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาแล้วก็ไหลลงมาเสมอตัวครับวันนี้ครับผมมองว่านิวคาสเซิลครับไม่หนึ่งแต้มก็สามแต้มครับถ้ามองจากเกรดบอลแล้วครับวันนี้ครับยังเชื่อมั่นว่านิวคาสเซิลครับวันนี้น่าจะบุกมาไม่แพ้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านเชลซีแอสตันวิลล่าและก็นิวคาสเซิลครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่รักฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็นำเข้าง่ายเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ